นี่มันอะไร ทำไมกินแล้วทิ้งไว้แบบนี้ เก็บกวาดบ้างสิ
โอ้โหก็เล่นเกมอยู่เสร็จแล้วเดี๋ยวเก็บเองแหละ
ถ้าไม่มีเราสักคนนะ บ้านหลังนี้ได้กลายเป็นรังหนูแน่ๆ แล้วนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ไหนบอกว่าจะไปแค่ชั่วโมงเดียวไง ถ้ารอบหน้ากลับตามที่บอกไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดหรอก
ถ้าอยากได้คนดีๆ ก็ไปหาที่อื่น ออกไป โอ้โหย เออตรงนี้ดิ
เล่นแต่เกมทั้งวัน หืมพี่เดียว พี่เดียว
ฟ้าจะตะโกนทำไมบ้านก็มีอยู่แค่เนี้ย
นี่มันอะไร ทำไมกินแล้วทิ้งไว้แบบนี้ เก็บกวาดบ้างสิ
โอ้โหก็เล่นเกมอยู่เสร็จแล้วเดี๋ยวเก็บเองแหละถ้ารีบมากนะก็เก็บเองไปเลย
พี่เดี่ยวก็พูดแบบนี้ตลอด บอกว่าจะทำจะทำก็ไม่
หยุดบ่นนาทีเถอะ น่ารำคาญจริงเลยคนก็จะเล่นเกมเฮ้ย
พี่เดียว พี่เดียว ถ้าไม่มีเราสักคนนะ บ้านหลังนี้ได้กลายเป็นรังหนูแน่ๆ พี่เดียว จะไปไหนอะ
เออพี่ไปบ้านเพื่อน
อีกแล้วเหรอ ทำไมจะต้องไปทุกวันขนาดนี้ด้วย
อะไรนักหนาฟ้าจะไม่ให้พี่มีชีวิตเป็นของตัวเองบ้างเลยหรือไงแค่ไปบ้านเพื่อนเองชั่วโมงเดียวก็กลับแล้วเฮ้ยน่ารำคาญ
พี่เดียว พี่เดียว เฮ้ยทำไมต้องทำตัวแบบนี้ด้วย พี่เดี่ยว
อ้าวฟ้ายังไม่นอนอีกเหรอ
จะนอนได้ยังไงยังไม่ได้กินข้าวเลยแล้วนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วไหนบอกว่าจะไปแค่ชั่วโมงเดียวไง
ก็อยู่กับเพื่อนติดลมนั่งยามก็ไม่แปลกปะเลิกชวนทะเลาะทีเหอะน่ารำคาญ
พี่เดี่ยวที่ฟ้าพูดก็เพราะว่าฟ้าเป็นห่วงนะ ถ้ารอบหน้ากลับตามที่บอกไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดหรอก
แล้วจะพูดประชดให้มันได้อะไรขึ้นมาคิดว่าเป็นแม่ฉันหรือไงถึงได้พูดจู้จี้จุกจิกอยู่ได้อะ
แล้วนี่เป็นความผิดของฟ้าเหรอที่ฟ้าเป็นห่วงอะ
ห่วงอะไรก็ให้มีขอบเขตหน่อยฉันไม่ใช่เด็กสามขวบนะที่ดูแลตัวเองไม่ได้มันอึดอัด
อึดอัดเหรอ ที่ฟ้าเป็นห่วงฟ้าพยายามดูแลพี่เดี่ยวทุกอย่าง มันทำให้พี่เดี่ยวอึดอัดเหรอ ฟ้าอุตส่าห์ดูแลบ้านให้ ทำกับข้าวไว้รอ พี่ไม่เคยเห็นค่าเลยใช่ไหม
เห็นค่า ฉันต้องทำไงเอาดอกไม้ธูปเทียนมาขอบคุณเลยไหม
พี่เดี่ยว ชีวิตคู่เราจะไปรอดได้ยังไง ถ้าอีกคนพยายามทุกอย่าง แต่อีกคน ไม่พยายามอะไรเลย
ก็คนมันเป็นแบบนี้ จะให้ทำยังไง หรืออยากจะเลิกกันเลยฮะ
ไม่ใช่นะฟ้าแค่อยากให้พี่เดี่ยวเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น
ไม่เปลี่ยน ถ้าอยากได้คนดีๆ ก็ไปหาที่อื่น ออกไป
พี่เดี่ยว
ไปสิ ไปซะได้ก็ดี
อีกสักคำนะเดียวอาม
เออที่รัก
คะ
วันนี้เขาไปเที่ยวบ้านเพื่อนนะ
อยากไปก็ไปสิคะมันเป็นสิทธิ์ของเดี่ยวนี่
เฮ้ยพูดจริงเหรอแต่เขาอาจจะกลับดึกเลยก็ได้นะแบบถึงเช้าอะไรเงี้ย
ได้ค่ะเวลาอยู่กับเพื่อนมันก็ต้องเต็มที่อยู่แล้วว่าเข้าใจ
อืมแฟนใครเนี่ยน่ารักที่สุดเลย
พอแล้ว เดี๋ยวว่ามาแป๊บนึงนะ
ครับที่รัก ถ้าเป็นฟ้า ไม่โดนบ่นหูชา ก็คงเก็บให้ไปแล้ว ที่รัก ผมกลับมาแล้ว ที่รัก ทำไมบ้านมืดมืด ที่รัก ที่รัก นอนแล้วเหรอ มีอะไรกินบ้างเนี่ยที่รัก ผมยังไม่ได้กินอะไรมาเลย
อ้าวเดี๋ยว กลับมาแล้วเหรอไวจังคิดว่าจะดึกกว่านี้ซะอีก
ว่า ทำไมกลับมาสภาพนี้ แล้วนี่ไปไหนมาทำไมไม่เห็นบอกกันเลย
แล้วทำไมต้องบอกด้วยอ่ะก็ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนเหมือนกับเดี่ยวนั่นแหละ
จะไปทำไมไม่บอกเดี่ยวแล้วทิ้งบ้านไว้เฉยอย่างนี้เนี่ยนะไม่ได้เรื่องเลย
พูดบ้าอะไรของแก แกไปได้ฉันก็ไปได้เหมือนกันนั่นแหละ
พูดให้มันดีๆนะวะฉันเป็นแฟนเธอนะ
แฟนแล้วไง ไม่ใช่พ่อสักหน่อยทำยังกับตัวเองดีนักแหละพูดมากรำคาญ
นี่วะหัดทำตัวเป็นแฟนที่ดีบ้างได้หรือไง อะไรงานบ้านก็ไม่ทำแถมยังทะเลถลายกับบ้านดึกดื่นอีก
แล้วทำไมแฟร์ๆดิแกไม่ทำแล้วทำไมฉันต้องทำฮะ
แต่แฟนเก่าฉันทำไงทำทุกอย่างเลยด้วย
เฮ้ย ถ้าแฟนเก่าแกมันดีนะก็กลับไปอยู่กับมันเลยไป เฮ้ยเบื่อ เลิกเลิกกันไปจะได้จบจบมีแฟนแบบแกโคตรห่วยเลย กระจอก
ว้า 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 ฟ้า ฟ้า
พี่เดียว
ฟ้าจริงด้วย ฟ้า พี่ขอโทษ พี่คิดถึงฟ้ามากเลยนะ เรากลับมาเริ่มต้นใหม่กันเถอะนะ พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทำตัวให้ฟ้าบ่นอีกแล้ว ฟ้ารู้ไหม พี่ปรับปรุงตัวแล้วนะ พี่ทำงานบ้านเองแล้วด้วย อ้อและที่สำคัญ พี่ไม่ไปปาร์ตี้หลังเลิกงานแล้ว ฟ้าให้โอกาสและกลับมาคบกับพี่นะ นะฟ้า พี่รักฟ้านะ
พี่เดียว ฟ้าดีใจด้วยนะ ที่พี่เดียวปรับปรุงตัวได้ แต่ฟ้ากำลังจะแต่งงาน
ฮะ แต่งงาน
ใช่ ฟ้ากำลังจะได้ใช้ชีวิตกับคนที่ฟ้ารัก แล้วก็ไม่ทำให้ฟ้าเสียใจ ฟ้าขอตัวก่อนนะ
พี่ผิดเอง ที่รักษาคนดีๆอย่างฟ้าไว้ไม่ได้ สมควรแล้ว ที่ต้องผิดหวังแบบนี้
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน